สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตามฮานอย เป็นจังไดน้อเมื่อวานนี่รวยกันแน่บ่น้อฮานอยมีแตกพี่น้องเนาะเมื่อวานเนาะ มีแตกมีเขาลูด ลูดได้สองสอง สองเด้งก็มีพี่น้อง ลูดสองเด้งอยู่บ่แม่นว่าสองเด้งลูด ปกติได้สอง พิเศษหลุด พี่พี่กับเขา พอกิดแตก หลุดอยู่สองอย่างพี่น้องเอา ตามต่อพี่น้องตามต่อเบิ้งต่อเด้อพี่น้องเด้อเขามาเบิ้ง เขามาเชียร์มาแชร์มาให้กำลังใจปู่หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ไปต่อก่อนสิไปกะ เบิ้ง ยันหลังกันผู้ ทบทวนทบทวนให้ฟังกันเนาะพี่น้องเนาะ ท่านไปรถดอก ฮานอยเฉพาะกิจวันที่ ยี่สิบกะ จับคู่กับแปดเก้าสามสี่หกเจ็ด วิ่งแปดเก้ากลมเล่นแปดเก้า ล่องหกเจ็ด เข้าตัวจอตรงๆพี่น้องแปดเก้าแตก กาศาสตร์หาสี่ หาสี่เจ็ดเจ็ดสาม ห้าแปด ห้าแปด วิ่งหาสี่กลมเล่นหาสี่ล่อง ล่อง <clears throat> หาแปด ลุดพี่น้องพิเศษ หกห้าสองสามหนึ่งหก วิ่งหกห้ากลมเล่นหกห้าล่องหนึ่งหกลุด ปกติ สองห้า เก้าศูนย์สี่ห้า วิ่ง สองห้ากลมเล่นสองห้าล่องสี่ห้า เขาเทิงสี่เทิงห้าพี่น้อง ได้หา ได้หาสอง ได้หาสองเอ้ยโมแมน ได้สี่ได้หกสี่กับหกห้าพี่น้อง พี พี หกสาม ห้าหก หกสามสองสามห้าหก วิ่ง วิ่ง วิ่งหาหก ไอ้วิ่ง หกสามกลมเด่นหกสามล่องหาหก เขาทั้งสองทางแหละพี่น้อง เขาหาหกเขา เขาสามเขาหาโอ้ยแมวน่ะกวน หัวหมุนขาอยู่ ก็เลย ได้ศูนย์หากับ เจ็ดสามเนาะพี่น้องเนาะได้สองลูดสองอย่าง เอาบัดนี้ไปต่อพี่น้อง มารอ พี่น้องสิถาเบิ้งแมวก็กวน คุบหน้าคุบหลังอยู่ ห้าน้อยเฉพาะกิจพี่น้องบัดนี้ เอาไปในแมวหน่อยอย่ากวนเพิ่นอย่ากวนเพิ่นโอ้ยเนาะอยู่ดีๆอยู่ดีๆเขาสินอนก็นอน นอนดีๆนอนดีๆลูกนอนดีๆนอนดีๆตื่นขึ้นมากันกินข้าวอิ่มแล้วก็เป็นจังซี่สิไปเล่นไสก็บ่ไปไป ไปอย่าไปกวนอย่ากวนอย่ากวนตาสิเขียนเลขให้เพิ่น ฮานอย จับคู่ เฉพาะกิจ จับคู่ เก้าแปด เป็นตัวเก้าพี่น้อง เก้าแปด เก้าแปด เก้าสาม เก้าสาม เก้าแปดเก้าสาม สามแปด วิ่ง วิ่ง เก้าแปด สามตัว สามตัว สามเก้าแปด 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 เก้าสามแปด อย่าเล่นกล้องลูกอย่าเล่นกล้อง เข้าไปนอนไปลูกไปนอนดีๆลูกเด้อ อย่าเล่นกล้อง ไปนอนเออเข้าไปมองนอนเจ้าของตัว เก้าสามแปด สามเก้าแปดวิ่งเก้าแปด กลมเด่น โอ้ยกลมเด่นเก้าแปดแม่ร่อง เอาสองกลมไปรถเอา ตัวร่องกับกลมไปมันได้กลมนะเด้ กลมเก้าแปด ร่องสามแปดพี่น้อง ลืมเข้า <laughs> ไอ้รถเก่งๆตัวเก่งทั้งนั้นละ สองคู่นี่ คู่เก่งคู่เก่ง กาชาด กาชาด จับคู่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า หกหนึ่ง วิ่ง วิ่ง หนึ่งเจ็ด สามตัว ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่ง แล้วก็ วิ่ง หนึ่งเจ็ด ผมเด่นเน้นเจ้ารถหนึ่งเจ็ด ร่องหกหนึ่ง พิเศษ พิเศษจับคู่ แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าศูนย์เก้าห้า เก้าห้า เก้าห้าแล้วก็ วิ่ง วิ่ง แปดเก้า แปดเก้าวิ่ง แล้วก็ สามตัว ห้าแปดเก้า ห้าแปดเก้า แปดเก้าห้า แปดเก้าห้า ห้าแปดเก้า แปดเก้าวิ่ง ผมเด่น แปดเก้า ล่องเก้าห้า ปกติ ปกติ จับคู่ เก้าสาม เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด วิ่ง วิ่ง เก้าสาม สามตัว สามเก้าเจ็ด สามเก้าเจ็ด แล้วก็ เจ็ดเก้าสาม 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 สามเก้าเจ็ด เก้าสาม วิ่งเก้าสามกลมเด่นเน้นเก้าสาม ร่องเก้าเจ็ด วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สามศูนย์ สามศูนย์ แปดสี่ วิ่ง วิ่ง ศูนย์หนึ่ง สามตัว แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่ง สามแปดสี่ สามแปดสี่ สามแปดสี่สามตัว แปดศูนย์หนึ่งสามตัว วิ่งศูนย์วิ่งหนึ่ง กลมเด่นเน้นจอรูดศูนย์หนึ่ง ร่องแปดสี่ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้ว แคปหน้าจอแคปหน้าจอมื้อนี้ก็แตกอีกพี่น้อง ฮานอยวันที่ยี่สิบเอ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องเมื่อวานก็แตกเนาะมื้อนี้ก็ต้องแตกอีก เคยเก่งก็ต้องเก่งเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราจับคู่ เก้าแปดเก้าสามสามแปด วิ่งเก้าแปดกลมเล่นเก้าแปดล่องสามแปด สามตัว เก้าไอ้สามเก้าแปด เก้าสามแปด กาชาด หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหกหนึ่ง วิ่งหนึ่งเจ็ดกลมเล่นหนึ่งเจ็ดล่อง หกหนึ่ง สามตัวห้า หนึ่งเจ็ดเจ็ดหกหนึ่ง พิเศษ แปดเก้าเก้าศูนย์เก้าห้า วิ่งแปดเก้ากลมเล่นแปดเก้าล่อง เก้าห้าสามตัว ห้า แปดเก้า แปดเก้าห้า ปกติ เก้าสาม เก้าสามเก้าศูนย์เก้าเจ็ด วิ่งเก้าสามกลมเล่นเก้าสามล่อง เก้าเจ็ด สามตัวกะสามเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าสาม วี ไอ พี ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ แปดสี่ วิ่งศูนย์หนึ่งกลมเล่นศูนย์หนึ่งร่อง แปดสี่สามตัว ศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง สามแปดสี่เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ผู้เข้ามารุ่นกะ ผู้เขาจะเห็นเขาจะหูจักกะ กดกระดิ่งติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามากะ ได้โชคได้ลาภกันทุกคนปีใหม่แล้วสุขๆมันๆกันทุกคน ร่ำให้รวยกันทุกผู้ทุกคนเด้อเงินไหลนองทองไหลมาอย่าเจ็บจะจนเด้อพี่น้องเด้อ ให้อยู่สุขสบายหมดครอบครัวตุนละ ลูกหลานลูกเต้าในครอบครัวอยู่สุขสบายกันหมดพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพ้อกันใหม่สุดต่อไปรอบต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดี